เพราะว่าตอนสุธีรมานครับเนี่ยไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงเลย
นะคะก็เลยอยากเห็นฟอร์มหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงบ้างวันนี้ได้เห็นแล้วนะคะ
นี่ลงไปยืนนี่สูงเกินทางฝั่งยุโรปนี่นะ
<laughs> หน้าเน็ตก็ได้ทุบสบายๆค่ะพุธิตา ยืนข้างหน้าน่ากลัวค่ะเพราะสูงมาก
ยังกดไม่อยู่ครับ ซ้ำลูกนี้ เอาลูกเลี้ยวเข้ามาหรือเปล่า โอ้โห ไม่พอครับ 5-4
โอ้ซ้ำใส่โอโดเนลสวนแรงค่ะแม่โอโดเนลสวนดี คนนี้ดีกว่าค่ะแอนดรูจะคืนเบาหน่อยแหมเข้ามืออโดเนลนี่ฟาดสวนมันเลยค่ะพุธิตาทรัพย์สิรีนำอยู่ 12-5 กระแทกได้ดีค่ะ เน้นความแน่นอนนะคะพุธิตาทรัพย์สิรี ตบเบียดเข้าซอกดีค่ะโอโดเนล กระตุกแขนไม่ทันค่ะลูกนี้
เรียบร้อยครับ ปิดเกมไปครับ โดยทรัพย์สิรีครับ ดักหน้าเน็ตและกดลูกนี้ลงไปครับ เกมแรกเป็นของไทยเราก่อนนะครับ สกอร์ 21-8 โดน flick serve ครับของพุธิตา โอ้แต่ยังแก้มาได้ครับแอนดรู แล้วเรายับไม่ได้ด้วยนะ <laughs> แต่ลูกนี้ดักดีครับ แอนดรูรับได้ครับ แต่ลูกไม่ติดมือ
Eleanor, get ready. Service over.
โอ้ทรัพย์สิรีจริงๆอะเสิร์ฟดีแล้วนะ แต่ลูกการตัดเสิร์ฟลูกนี้ของอโดเนลไปทดเน็ตครับ อุตส่าห์ระวังตัวแล้วนะครับแอนดรูแต่ว่าลูกนี้โดนจิ้มเข้าไปตรงกลาง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิถีมาหาคนนี้ดีกว่าครับ ไปที่แอนดรูไว้ก่อนครับ โอ้โหตีแบบยั้งๆครับเข้าตรงกลางจุดเกรงใจครับ ไม่ทันโอ้โหพลิกตัวกลับตัวช้าไปนิดนึงครับ
13-7.
สวยครับเทคขึ้นไปตบลูกนี้ใส่โอโดเนลบ้างครับ แล้วก็เป็นคะแนนมา
อื้อฮือทันแต่ว่าสุดเอื้อมปลายไม้ค่ะ
นี่ตัดมาจากท้ายคอร์ดนะเนี่ย เรียบร้อยครับชนติดเน็ตไปครับโอโดเนล ก็เป็นคู่ไทยเราครับทำได้ดีกว่าครับด้วย ranking ที่ดีกว่าด้วย เอาชนะคู่ของสกอตแลนด์ไป 2-0 เกมนะครับทำคะแนนที่ 4 ให้กับทีมไทยครับ เดี๋ยวเราพักกันคู่นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเดี่ยวมือที่ 3 ครับของทั้ง2ทีม